สวัสดีครับ พบกับช่อง เอเชียโฟน นะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ วิธีการแกะเครื่องนะครับของ Samsung A สอง Core นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผม A สอง Core นะครับ Samsung รุ่นนี้นะครับ ต้องแกะหน้าจอนะครับ หน้าจอออกนะครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนแบตนะครับ เปลี่ยนลำโพง เปลี่ยนไมค์นะครับ ต้องแกะหน้าจอนะครับผม ตัวนี้จะสายแพรจะอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ต้องแกะด้านข้างนะครับ เป็นกาวนะครับ ติดรอบเลยนะครับ กาวจะเหนียวนิดนึงนะครับ เพื่อนๆ ต้องใช้ตัวช่วยนะครับ ก็มีดังนี้นะครับผม นี่ก็ตัวงัดนะครับ แล้วก็ที่เป่าลมร้อนนะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ไม่มีนะครับ ใช้ไดร์เป่าผมได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับผม ก่อนอื่นก็ปิดเครื่องนะครับ ถอดซิมออกก่อนนะครับ ตัวนี้เป่าลงไปเลยนะครับ วิธีการงัดจอนะครับผม ตัวนี้ค่อยๆเซาะเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ จนถึงแค่นี้นะครับ เพราะตัวนี้จะเป็นสายแพรแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ แพรขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เยื้องกล้องนะครับ จะมีสายแพรอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นสายแพรของทัชสกรีนนะครับผม เพื่อนๆควรระวังนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ เราจะงัดหลังขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับตัวนี้นะครับ เป่ารอบๆเลยนะครับ หากแตะร้อนแล้วก็ทำเลยนะครับตัวนี้จะงัดด้านล่างขึ้นนะครับ เซาะร่องเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ กาวเริ่มอ้าออกแล้วนะครับ กาวจะเหนียวนิดนึงนะครับ ตัวนี้ค่อยๆทำนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้งัดขึ้นนะครับ ขึ้นนิดนึงนะครับ กาวตัวนี้จะเหนียวมากเลยนะครับ ด้านบนนะครับ ตัวนี้ดึงขึ้นเลยนะครับ กาวจะเหนียวนิดนึงนะครับ ตัวนี้ค่อยๆเซาะนะครับ ตัวนี้นะครับ เบาๆนะครับ ตัวนี้ดึงเลยนะครับ ดึง ลงด้านล่างนะครับ แบบนี้นะครับผม หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวสายแพนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้นะครับ สายแพของทัชนะครับผม ถ้าขาดแล้วนะครับ ต่อยากมากเลยนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เยื้องตรงนี้นะครับ ตัวนี้เอา เอาที่กั้นนะครับ ออกก่อนนะครับ แบบนี้นะครับผม เอาออกเลยนะครับ ใช้เล็บงัดออกได้นะครับผม หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีน็อตนะครับ ยึดเต็มไปเลยนะครับผม ก็เอาออกเลยนะครับ ส่วนท่านไหนนะครับ ที่จอเสียนะครับ ต้องเปลี่ยนจอนะครับ ทำวิธีนี้เลยนะครับผม ทำเหมือนกันนะครับ แกะจอออกนะครับ ลองเทสจอก่อนนะครับ ถ้าหากเทสเสร็จเรียบร้อยนะครับ ติดกาวนะครับ เอาใส่ได้เลยนะครับ ก็ง่ายนะครับผม ไม่ซับซ้อนนะครับ จอก็หาซื้อได้นะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับ Lazada นะครับ Shopee มีขายนะครับ จัดส่งก็เร็วนะครับ วันสองวันก็ได้นะครับ ส่วนจอก็ราคาหลักร้อยก็มีนะครับผม หลักพันก็มีนะครับ แล้วแต่บางเกรดนะครับ ขันออกให้หมดเลยนะครับ ตัวน็อตนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะงัดนะครับ ตรงขอบด้านข้างนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆ จะเหนียวนิดนึงนะครับ ค่อยๆทำนะครับ งัดรอบเลยนะครับ ค่อยๆทำนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นฝาหลังนะครับ จะมีลำโพงด้านบนติดเลยนะครับผม ท่านไหนนะครับที่ลำโพงเสียลำโพงแตกไม่ดังนะครับ สามารถซื้อมาเปลี่ยนทำวิธีที่ผมสาธิตดูได้นะครับผม ทำแบบนี้นะครับ งัด หน้าจอออกแล้วก็เปลี่ยนได้นะครับ ส่วนแบตนะครับ จะอยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้งัดนะครับ งัดขึ้นเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวแบตตัวนี้จะมีกาวติดอยู่รอบนะครับ สามารถเอาออกได้นะครับ หาซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับผมซื้อในเน็ตได้นะครับ กล้องนะครับ ตัวสั่น ตัวนี้ตูดชาร์จนะครับ ตัวบอร์ดจะมีน็อตนะครับ หนึ่ง สอง สามตัวนะครับ ส่วนเครื่องนี้นะครับ ตกน้ำมานะครับผม ตัวบอร์ดช็อตนะครับ นี่นะครับผม หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวบอร์ดนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงด้านบนนะครับ ถ้าหากช็อตซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับผม ก็ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ Samsung A สอง Core นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ วิธีการแกะนะครับ เพื่อนๆลองทำตามดูได้นะครับผม ก็จบนะครับ ก็ขอ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ วิธีการแกะเครื่องนะครับ A สอง core นะครับผม สวัสดีครับ